Six, five, four, three, two, one, let's go!
โหมืดเลยครับ มีอาค่ายสุรานารีแล้ว กองทัพภาคที่สอง โอ้โห โอ้เข้ามาในค่ายแล้วอะ เย้ตามทันแล้ว
อ้าว น้องใหม่ค่ะเป็นน้องใหม่
อ๋อน้องใหม่
เพื่อนเลย ลำ ลำดาบ
อ๋อเพื่อนไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวก็ตามมา
วันนี้ยังไงวิ่งเรื่อย
วันนี้วิ่งเรื่อยๆวิ่งชมเมือง ชมเมืองยะโม
ๆเดี๋ยวเขามีการแสดงเป็นระยะเยอะเลยนะ
ใช่
เออต้องดูให้ครบเนี่ย วิ่งเร็ววิ่งเร็วแล้วเดี๋ยวดูไม่ทัน
เดี๋ยวดูไม่ได้
เออให้ได้ให้ได้
เขาวิ่งเพจห้าเพจหกไม่ได้ดูนะ
อืม
ดูแค่หางตา
ตอนนี้เจ็ดสองห้าครับ
น้ำไม่เย็นตัวนี้ได้เลยนะคะ น้ำเย็นตัวหลัง
น้ำจุดแรกครับ
น้ำเย็นตัวนี้ได้น้ำเย็นฝั่งนี้เลยค่ะ น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นค่ะหยิบได้เลยนะคะ
เทสไปด้วย จะบอกว่ายังไม่ได้ลองถ่ายกลางคืน
อันนี้เหรอ
ใช่ ลองถ่ายกลางวันอยู่ ระวังรถหน้า ไปค่ะไป ไหวไหม
เริ่มแล้วถ้าน้ำมูกเริ่มมาเริ่มเริ่มแล้ว
เอาเหรอ
ห้าโลแล้วป่ะถึงไหมเนี่ย สี่โล
น้ำมูกมาแล้วเหรอ
อุ้ยกองเชียร์หนูถ่ายกองเชียร์
อ่ะ ก่อนแรกก่อนแรกไปวิ่งต่อ นี่วันนี้เราวิ่งกับสองสาวเลยเนี่ย น้องบิวกับน้องนิชา โอ้น้ำจุด ที่สองนะครับ ที่ห้ากิโลครับ ฟ้าเริ่มมาแล้ว คุณถ้วยอะไร แต่ข้างหลังอ่ะเริ่มแดงแล้ว เริ่มสว่างแล้วนะครับ หกโลแล้ว
ฉีดตรงไหนได้อีกไหมคะ
อ๋อ ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
เลยรับน้ำนะคะเป็นอันตรายกับนักวิ่งด้วยกันนะคะ เดี๋ยวข้างหน้ากลับตัวแล้วค่ะ
เหมือนจะถึงจุดกลับตัวแต่ก็ไปกลับตรงนู้นอีก ตอนแรกนึกว่ากลับตรงนี้ ไปไป เก๋ สู้ๆครับ ตอนนี้ก็ไปกลับตัวมาแล้วครับ เจ็ดจุดสาม กิโลครับ เดี๋ยวเข้าจุดให้น้ำละ
โอ้ย เฮ้ย เป็นสีม่วงเลย
สงสัยจะกวดไม่ทัน <laughs> เก๋คืออยู่ข้างหน้าเรา นู่น ที่เห็นห่างกันนะจะสัก ห้าร้อยเมตรได้มั้งไม่ทัน อีกสามกิโลครับสู้ๆครับ เก้าโลแล้วครับเลยโลครับ สู้ๆครับ สู้ครับ